เราก็ยังผลิตกันต่อเนื่อง ก็ตามออเดอร์ลูกค้าค่ะ วันนี้ก็จะมีมัลเบอรี่หญ้าหวานที่เรากำลังผลิตอยู่นะคะ สูตรน้ำตาล 0% มัลเบอรี่หญ้าหวานจะช่วยในเรื่องลดไขมัน ลดน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ บำรุงตับ โรคอ้วน ต้านอนุมูลอิสระ ชะล้างสารพิษในร่างกาย มีวิตามินเอช่วยบำรุงสายตา สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มัลเบอรี่กับหญ้าหวานมารวมกัน ขนาดบรรจุก็จะอยู่ที่ 180 ml ราคาขายก็จะอยู่ที่ขวดละ 60 บาทค่ะ ส่วนเรารับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ เราปลูกเอง เราก็ยังแปรรูปเองด้วยค่ะ สนใจก็ทักสั่งซื้อได้นะคะ